เอาละเพราะนั้นสำหรับหนุ่มโสดที่รอดชีวิตที่ยังเหลือและไปต่อเรามาทำความรู้จักสาวโสดคนนี้กัน และแน่นอนถึงตาพวกคุณแล้วครับดับไฟได้ทุกเมื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพิชาชัยเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อโอปอค่ะ อายุ 24 ปี ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ ปอนะคะ เรียนจบปริญญาตรีนะคะ คณะแพทยศาสตร์ค่ะ สาขาอนามัยชุมชนค่ะ จากมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ แล้วก็ตอนเรียนของปริญญาตรีก็ได้เป็นทุนของพระเทพค่ะ แล้วก็เรียนจบปริญญาโทค่ะ จากมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จบปริญญาโทแล้ว แล้วก็กำลังจะต่อปริญญาเอกเกี่ยวกับสายแพทย์ค่ะ ปอกำลังจะต่อปริญญาเอกใช่ไหมคะ ก็ต้องอ่านหนังสือหนักมาก แล้วก็เรียนหนักมาก พอเวลาไปไหนมาไหนไปกับเพื่อนหรือว่าไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเอา iPad เอาหนังสือเข้าไปอ่านไปทำการบ้านด้วย จริงๆ ปอสามารถที่จะวิเคราะห์โรคเบื้องต้นนะคะเราก็จัดยาให้เพื่อนทานได้ ก็จะดูแลเพื่อนในเรื่องของแบบความสวยความงามเนาะ income แล้วก็เอาไซด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสมมุติเวลาเพื่อนป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะจัดยาเบื้องต้นให้เพื่อนก่อนได้ ถ้าเป็นเรื่องของคนที่บ้านครอบครัวนะคะ ก็คุณยายอะค่ะเป็นสโตรกแล้วทีเนี้ยไม่มีใครอยู่กับคุณยายเนาะแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าอาการมันเป็นอะไรยังไงค่ะซึ่งตัวคุณยายเองก็ไม่รู้ เราก็คือโอเคเราก็อ่านหนังสือเสร็จอะไรทำอะไรของเราออกจากห้องมา แล้วเราก็เอ้ยทำไมคุณยายแบบอาการแบบแปลกไปหน้าเบี้ยวแบบคือหน้ามันจะสังเกตได้ชัดเลยอะซึ่งมันเป็นภาวะฉุกเฉินมันปล่อยไว้ไม่ได้ โทรเรียกรถพยาบาลเลยค่ะสรุปก็คือคุณยายเป็นภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะแต่ก็โอเคตอนนั้นก็รักษาหายทันเวลาพอดีค่ะแฟนเคยมาปรึกษาเรื่องที่แบบเป็นอย่างแบบ อย่างที่เรื่องที่รู้สึกว่าฝังใจมากเลยนะก็จะเป็นเรื่องแฟนมาปรึกษาว่าแบบเหมือนเจ็บใต้ราวนมอะไรอย่างเราก็ถามซักประวัติเขาไปเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กินยาก็คือเราบอกว่าโอเคถ้าเธอไม่หายเนี่ยเธออาจจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะพอไปตรวจเสร็จตรวจทุกอย่างตรวจละเอียดแล้วนะหมอให้ยามาเป๊ะเลยค่ะเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เราก็เลยตลกเนาะฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ PM 2.5 ไม่ดีต่อปอดแต่ถ้าอยากได้เรามากอดอย่าเพิ่งรีบปิดไฟนะคะ
โอ้ เพลินเพลิน เพลินเพลินน่ะ
อ้าวลืมหรือเปล่าลืมดับไฟกันหรือเปล่า
ไม่มีใครดับเลยอ่ะ
โอเค
ยังไงยานอฟ
ผมป่วยครับ
อย่างอันนี้เป็นโรคอะไรครับผม
โอเค
ผมป่วย
รับสักเม็ดไหมครับอาการอาจจะดีขึ้น ตายตอนนี้หนุ่มโสดป่วยกระเสาะกระแสะ โอเคอ่ะ ทุกวันนี้คุณก็ยังไม่ได้ทำงานในการรักษาคนไข้ก็ยังเรียนให้จบปริญญาเอกก่อน
ใช่ค่ะใจรู้สึกว่าอยากจะต่อปริญญาเอกอีก
เป้าหมายของเรื่องนี้คืออะไรครับเมื่อได้ปริญญาเอกด็อกเตอร์มาแล้ว
เป้าหมายของเรื่องนี้ก็คือว่าเราอยากเรียนต่อเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างช่วงนี้นะคะมันมีแบบว่าโควิด -19 อย่างเงี้ยเข้ามาเราก็รู้สึกว่า เราอยากช่วยเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขไทยให้มันดีขึ้นกว่านี้
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า เราสนใจเรื่องนี้
คุณเป็นคนสนใจเรื่องสุขภาพร่างกายของคนรอบข้างมากๆ
ใช่ค่ะ
พอดีผมมีรุ่นพี่กำลังจะแก่ตายนะฮะจะ ช่วยวัดสัญญาณชีพ
อย่าเรียกว่ากำลังจะแก่
ฮะ
แก่มาหลายปีแล้วอย่าเรียกว่ากำลังจะแก่ โอ้ยยิ่งตอบมายิ่งดูสวยเข้าไปอีกเพราะว่าแบบอยากช่วยเหลืออะไรเงี้ยเพราะตอนนี้แบบว่าแน่นอนแหละคนเรียนแพทย์หรือแบบเป็นหมอเป็นพยาบาลก็ต้องแบบว่าเห็นตอนนี้ภาวะแบบว่าบ้านเมืองมีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยก็อยากที่แบบว่าเรียนต่อสูงๆเพื่อมาช่วยเหลือด้านนี้
ฮะ อ๋อ มันอะไรกันนักหนาเดี๋ยวนะเบคเป็นอะไรฮะ
เพราะเป็นไรเบ๊
ปวดหลังคือยังไงโดนมาเหรอฮะ ลักษณะเหมือนโดนกระทืบมา
เพราะว่าคลั่งรัก
ข้างรัก กูไปก็ได้ คนนี้ดียังไงเบค
ครับผมเขายังผมว่า คือผมมองแล้วเนี่ยครับผมเป็นคนที่ดูมีอนาคตไกลดีครับผมเป็นคนที่อยู่บนตรรกะ
อ๋อ แล้วเราล่ะครับ
วิทยาศาสตร์
แล้วเราอ่ะ
เขามีอนาคตไกลแล้วเราล่ะครับ
ผมนะครับถอยหลังครับผม
โอ้เยี่ยมไปเลยโอเคหนุ่มโสดมาใหม่ จูเนียร์ต้อนรับสู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ
ครับผม
ทำไมไม่ดับไฟอ่ะคนนี้
อ๋อคนนี้ตรงไทยทุกอย่างเลยครับ
ชอบอะไรที่สุดเอางี้
ชอบความคิดแล้วก็ชอบแบบ
เอาดีๆเอาดีๆชอบอะไรที่สุด
ส่วนสูงครับผมหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับชอบครับ
หุ่นนะ
ครับแล้วก็ชอบความคิดด้วย
หุ่นใช่เลย
ใช่ครับ
โอเคมีต้อนรับสู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเปิดไฟมี
ผมชอบทุกอย่างที่เขาเป็นตัวของเขาเลยครับ ทั้งทัศนคติหน้าตารูปลักษณ์ชอบทุกอย่างนะครับ
อ๋อใช่เลย
และเปิดไฟใช่เลยครับ
อยากจะบอกอะไรกับเธอหน่อยไหมฮะ
ไอครับไอครับไอครับ
ไม่ใช่ไอ
อะไรคะ
เดี๋ยวครับ นี่จะล่อพิธีกรนะ
เหรอ
ไอครับโอ้ย นี่ ชุดชมพูนี่เอาไปข้างนอก
ชื่อไหนนะคนมา
อ๋อเหรอ
โอ้ไม่ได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 ้เลิก
โอปอ เอาไม่ให้โอกาสเขาหน่อยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาถือว่าพลาดถือว่าพลาด โอ้จังหวะลูกเคิร์ฟมองไอครับ
โอ้
อย่างนี้ก็ได้อ้าวพี่มิ้น
หมีเอ้ย
ครับ
หนุ่มโสดมาใหม่ เป็นไง
ก็ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ถึงผมจะไม่ใช่หมอนะครับ แต่ผมก็ขอดูแลครับ
โอ้ โอเคคุยกับหนุ่มโสดหน้าใหม่ก่อนคุณดูสาวโสดนะแล้วอย่าไปยุ่งกับพิธีกรนะ โอ้ไอครับ อ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยไอ้หนุ่มโสดที่ชื่อว่าหมีเนี่ยมันก็มองมาทางเราตลอดเลยนะ ผมว่าไอ้คนชื่อหมีเนี่ยไม่ได้มาหาเราโสดมันจะมาบวกแกนะ
ไอครับไอครับ
มีคะ
เออ อ่ะหัวเราะหัวเราะ หัวเราะ เอาล่ะเจ๊เดี๋ยวเราไปกันต่อ
อ่ะ
ตอนนี้เราจะทำความรู้จักสาวโสดให้มากขึ้น และแน่นอน หนุ่มๆอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณไปดูกันเลย